สามสาวประจันบานกับกระแตนาตาลีและก็แนนนะครับเราอยู่ในกองบังคับการอากาศโยธินครับตามเรื่องกันต่อครับกับสาวน้อยที่ต้องโดนโรยตัวลงมาจากหอสูงครับหลังจากน้ำใสๆแล้วออกมาจากตาแล้ว จนตอนนี้น้ำตาก็แห้งไปแล้วครับก็นี้เวลาผ่านไปเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วครับเธอก็ไม่ยอมโรยตัวลงมาสักทีครับไม่เป็นไรครับรายการของเราเวลาเยอะเต็มที่เลยครับพรุ่งนี้จะลงมาก็ไม่ว่าจะนอนรอนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ
ตัวเชือกตึง
นี่เบรกไว้มือขวากด
ไม่มีอะไรแล้ว
แค่นี้เนี่ย
เก่ง
แค่นี้เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
แต่มันลงไปไม่ได้หนูไม่กล้าลงไปอ่ะ
ลองเหมือนเราเดินถอยหลังนะธรรมดาไม่ต้องไปมองข้างหลังมองข้างหน้า
เราเอ็นแค่นี้
คือผมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าความปลอดภัยเนี่ย100%นะครับโดยระบบ safety ด้วยการฝึกฝนด้วยอุปกรณ์นี่
แต่หนูไม่กล้าลงไป
ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจนะครับคุณผู้ชม
น้ำหนักตัวเราอยู่ที่ไหน มองกล้องไว้มองกล้อง
ไม่ต้องกลัวขาตึงไว้ขาเก่งไว้ขาเก่งไว้เก่งเนี่ยขา
มันจะลงไปยังไงอ่ะ
คราวนี้เราค่อยๆเดินตึงไว้ค่อยๆเดินถอยหลังอ่ะแต่อย่าเพิ่งเดินนะตอนนี้
ยังไม่ต้องเดิน
ยังไม่ต้องเดินแค่เอ็นตัว
ขาตึงอย่างเดียว
ตึงเอ็นตัวอย่างเดียว
โอเคตบมือหน่อย
หนูกลัวมากเลย
เกลี้ยกล่อมกันทุกรูปแบบ เอาละครับอ้าว ปรากฏว่าเธอ วูบลงมาเลยทีเดียว
ยันขายันขายืดขาออกมา
มันเป็นอาการที่เรียกว่าขาอ่อนนะครับคุณผู้ชม
ไม่ได้จริงๆ
ขาตึงไว้เอาขาตึง
เชื่อสิเธอทำได้แนน
ถีบยังไงอะ
ก็ยืนไงยืดตัวขึ้น
เธอทำได้
ยืนไม่ได้อะ
โอเคเก่งมากพอแล้ว
เบามันไม่ได้ค่ะพี่หนูไม่ไหวแล้วอะ
แม็ก
เหยียบเลยเหยียบ
ขาตึงเมื่อไหร่เดินได้เลยพยายามยืนพยายามยืนให้ได้
ถ้ายืนได้เก่งมากเลย
นี่ไงล่ะครับ เธอทำได้แล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอด เธอค่อยลงมาอย่างสวยงามครับ
แม่เก่งแบบด้วยเลย
ในที่สุดครับโอ้โหเธอก็ลงพื้นมาแล้วครับ โอ้ผมไม่รู้จะถามอะไรแล้วปรบมือให้เธอแล้วกันมา ช่วงทำใจนี่ต้องนานเป็นพิเศษครับเรียบร้อยครับสุดยอดเหลือเกินกับสาวน้อยคนนี้ครับไม่ยอมตะโกนว่ายอมแพ้นะครับเธอยอมเสี่ยงตายเสี่ยงชีวิตโรยตัวลงมาครับในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จครับให้ตำแหน่งหญิงแกร่งแห่งปีไปก่อนเลย
สุดยอด
ช่วงไหนที่เสียวที่สุด
ช่วงที่ต้องแบบขาตึงก็ใช่ช่วงออกตัวแต่หนูว่าอันแรกอะน่ากลัวน้อยกว่าเพราะอันแรกมันเหมือนแบบพอหนึ่งสองสามแล้วเขาเอาเราออกมามันก็เราไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่อันนี้มันเหมือนเราต้องบังคับตลอดแล้วมันแบบเกร็งแบบยืนตรงไม่ได้มือแบบไม่มีแรงเลยมันยากตอนที่ให้ขาตึงนี่แหละ
แล้วข้างบนมีอะไรออกจากตาน้ำอะไรออกจากตา เอาหมดไม่ได้ร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพอดี ไม่รู้ว่าฝุ่นจากเฮลิคอปเตอร์หรืออะไรอะค่ะ
แหม
มันเข้าไปแล้ว
ฝุ่นจากเฮลิคอปเตอร์ครับคุณผู้ชม
มันก็เลยน้ำตาไหล
ไม่ได้ร้องไห้
ไม่
อ๋อแต่น้ำมันไหลออกมาเอง
ใช่ พี่จะถามทำไมเนี่ยน้ำลายมันออกจากตาเนี่ย
ผ่านเกมแรกไปแล้วครับสามสาวประจันบานนี่ก็ทำได้ดีทุกคนเลยนะครับมาถึงด่านฝึกต่อไปครับเป็นการเรียนรู้รหัสการสื่อสารต่างๆเพราะนั้นอย่าเสียเวลาครับไปพบกับครูจวดครูฝึกในภารกิจนี้เลยครับในเกมแรกนี่เราฝึกเรื่องเกี่ยวกับยุทธวิธีทางอากาศนะครับการกระโดดร่มการโดดหอการลอยตัวอะไรกันมาละ
พี่นันเอกไม่ทำสักอย่างเลย
เอาเป็นพิธีกรครับ จะมาบังคับอะไรผมนักหนามันต้องมีคนสักคนไว้ดำเนินรายการในเกมที่2นี่เราจะพูดถึงการสื่อสารแบบทหารครับและที่อยู่กับเราคือครูจวดครับสวัสดีครับครูจวด
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าการสื่อสารของทหารเนี่ยเขาจะมีประโยคมีรหัสอะไรเฉพาะผมเคยดูในหนังเหยี่ยวดำเรียกอีเก้งอีเก้งไปหาเหยี่ยวดำที่18 3 4 5 6 1 7 3อะไร เขาพูดอะไรกันครับครูครับ
คือเป็นรหัสทางวิทยุครับ
ครับ
ครับเพราะว่าจะให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสับสน เป็นการลวงฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง
และนี่คือกติกาที่เราจะวัดดวงกันครับ ลุ้นกับการโทรศัพท์หาแฟนสาวของพี่ๆทหารค้นหาคนดวงตกนะครับ